ข้อแรกนะครับ เขาให้บอกว่าให้จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อแรกเนี่ยไม่ถูกแน่นอน เพราะว่า สอง ยกกำลัง a เนี่ย แล้วก็ สอง ยกกำลัง b ลบ b เมื่อมันหารกันต้องเอามาลบกัน แต่ สอง สอง ข้างล่างเนี่ยติดลบ ย้ายขึ้นมาจึงต้องเป็นบวก มันต้องเป็น สอง ยกกำลัง a บวก b เฉพาะข้อนั้นผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้อนี้ดูแล้วยังไงก็ผิด เพราะว่ามันต้องเป็น สาม เอ คูณกับ สาม บี จึงจะเท่ากับ สาม เอ บวก b เพราะฉะนั้นผิดทั้งสองข้อครับ เราต้องตอบข้ององู